เอาละฮะนี่คือไพ่พระราหูครับที่ใช้วิเคราะห์เจาะดวงชะตาของแต่ละท่านครับเราไปเริ่มต้นที่ลัคนาราศีเมษในเดือนกันยาครับงานไพ่นี้คือกรรมะนะครับแปลว่าต้องลงมือลงแรงทำเหนื่อยไหมบอกตรงๆครับดวงคนเรามีดีมีขึ้นมีลงนะครับเหนื่อยไหมเหนื่อยฮะในเดือนกันยายนนี้ลัคนาราศีเมษอาจจะต้องทำงานหนักเป็นพิเศษครับเพื่อให้เกิดเป้าหมายและความสำเร็จที่กำลังจะเกิดขึ้นครับรวมถึงเรื่องของการเรียนด้วยครับอาจจะมีอุปสรรคและปัญหาครับอะไรก็ตามครับที่เป็นปัญหาอยากให้ท่านผู้ชมคิดไว้ว่ามันคือสถานการณ์ที่เราไม่เคยเจอครับเรื่องการเงินครับได้ไพ่ที่ชื่อว่าชาติครับมีการเงินเกิดขึ้นเงินไหลมาเทมาหากท่านทำอะไรบางอย่างอยู่การเงินจะไหลโฟลว์ดีครับคำว่าทำอะไรบางอย่างคือทำธุรกิจขายของเพิ่มเติมนะครับความรักนะครับได้ไพ่ที่ชื่อว่าราชครูครับคนโสดความรักยังคงโสดต่อไปครับคนมีคู่ความรักไม่ค่อยที่จะหวานชื่นกันเลยเรื่องของสุขภาพครับได้อุตสาหะครับเจ็บป่วยเป็นไข้ไม่สบายพักผ่อนน้อยนอนไม่ค่อยหลับนะครับงานเงินความรักสุขภาพและเรื่องโชคลาภครับได้ไพ่ที่ชื่อว่าสัจจะทำบุญไหว้พระขอพรก็จะเกิดเรื่องราวดีๆอาจจะได้รับทรัพย์รับโชคครับเลขนำโชคคือหมายเลข9หมายเลข5หมายเลข8หมายเลข7หมายเลข6ครับเสริมดวงครับคนที่เกิดลัคนาราศีเมษครับทำบุญบ้านเด็กกำพร้าจะเกิดอานิสงส์ที่ดีงามเอาละฮะมาถึงท่านที่เกิดลัคนาราศีพฤษภครับพฤษภครับนี่ฮะเหนื่อยอุปสรรคมีปัญหาเพราะว่าไพ่ใบนี้คือกาลากินีเดือนกันยายนนี้นะฮะทำอะไรก็ต้องรัดกุมรอบคอบนะครับไม่ว่าท่านจะดิวเดทการลงทุนการทำธุรกรรมสัญญาระวังจะถูกหลอกถูกโกงงานจะเกิดอุปสรรคถ้าเกิดอุปสรรคนั่นหมายความว่ามาถูกทางแล้วเพราะท่านจะต้องเป็นคนแก้ไขมันนะครับอย่าไปกังวลมันทุกสิ่งทุกอย่างชาวลัคนาราศีพฤษภจะผ่านไปได้ด้วยดีสามารถที่จะแก้ไขปัญหาได้ครับเรื่องการเงินครับได้ไพ่ที่ชื่ออัมมาตครับรายจ่ายเยอะจะต้องดูแลนั่นนู่นนี่มีเงินเข้ามาก็จริงแต่ท่านจะหมดเงินไปกับการดูแลคนนั้นคนนี้คนใกล้ตัวทั้งนั้นครับเราดูแลเขามันก็เป็นเรื่องดีเพราะเขาคือคนที่อยู่ในชีวิตเราคิดแบบนี้สิครับความรักครับได้อุตสาหะครับเหนื่อยเครียดกังวลรู้สึกไม่ค่อยหวานไม่โรแมนติกคุยกันยากเข้าใจยากใช้คำว่าสื่อสารยากนั่นเองครับแต่ถ้าเกิดท่านเนี่ยพลิกมุมมองมองอีกมุมหนึ่งท่านจะเข้าใจกันมากขึ้นครับเรื่องสุขภาพครับได้คำว่าชวดสุขภาพไม่น่ากังวลครับเรื่องของโชคลาภนะครับไม่โดดเด่นครับชาวลัคนาพฤษภนะครับต้องบอกว่าถ้าท่านคิดจะเสี่ยงโชคอาจารย์โจไม่แนะนำเลยนะครับเพราะฉะนั้นครับชาวลัคนาราศีพฤษภครับต้องวางแผนเรื่องของการเสี่ยงโชคนะครับอย่าไปเสี่ยงเยอะเลขนำโชคคือหมายเลข9 7042 ครับขอให้ท่านดวงดีครับทำบุญด้วยการบริจาคน้ำดื่มก็จะเป็นอานิสงส์เสริมดวงให้กับชาวลัคนาราศีพฤษภครับมาถึงลัคนาที่3ครับนั่นคือลัคนาราศีเมถุนนะฮะเรื่องงานครับทุกขตะแปลว่าความเครียดความกังวลแปลว่าอุปสรรคแปลว่าปัญหาสิ่งที่คิดหากท่านไม่รู้จักรอคอยไม่อดทนไม่ตั้งใจบางท่านนะฮะอาจจะต้องพยายามถึง3ครั้ง4ครั้งมันถึงจะประสบผลแห่งความสำเร็จครับแต่บางท่านทำแล้วครั้งที่1ครั้งที่2ท้อแท้แบบนี้ไม่ดีงามครับท้อแท้ได้แต่อย่าท้อถอยนะครับเรื่องการเงินครับท่านผู้ชมครับมีเงินเข้ามารายจ่ายก็มีเข้ามาเหมือนกันแต่ก็ยังคงจัดการได้นะครับบริหารได้ดีไม่น่ากังวลอย่างที่คิดนะครับความรักครับคนโสดถึงเวลามีคู่คนมีคู่ความรักจะหวานชื่นลื่นลมมีเกณฑ์ของการแต่งงานกันอยู่กินด้วยกันนะครับหากใครคบกันมานานเนี่ยเป็นช่วงที่เดือนนี้จะมีการพูดคุยกันอย่างซีเรียสเลยนะครับซีเรียสหมายถึงจริงจังนะไม่ใช่คุยกันแล้วเครียดนะแบบหมายถึงว่าจริงจังในการพูดคุยมากขึ้นครับเรื่องของสุขภาพนะฮะกล้ามเนื้อหลังปวดเมื่อยข้อเข่ากระดูกนะครับต้องดูแลกันให้ดีครับสำหรับน้องๆที่กำลังเรียนอยู่อาจารย์โจอยากจะบอกว่าหากน้องๆรู้สึกเหนื่อยล้าขอให้พักก่อนแล้วก็ลงมือทำใหม่นะครับแล้วก็การสื่อสารพูดคุยกับอาจารย์นั้นจะเป็นเรื่องราวที่ดีครับเรื่องของโชคลาภครับต้องบอกว่าชาวลัคนาราศีเมถุนมีเกณฑ์แห่งความสำเร็จความสมหวังในเรื่องของโชคลาภครับเลขนำโชคคือหมายเลข1หมายเลข9หมายเลข8หมายเลข5และก็หมายเลข4ครับเสริมดวงครับทำบุญโรงพยาบาลก็จะเป็นอานิสงส์เสริมดวงให้กับชาวเมถุนดวงดีครับ